สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเป็นขุนพลต้องไม่วางทวน ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้อุปมาอุปไมยเรื่องการทำศึกสงครามทั่วไปในสมัยโบราณ ของบุคคลซึ่งเป็นผู้นำของกองทัพ ได้แก่แม่ทัพและบรรดาขุนพล โดยให้หลักไว้ว่าเป็นแม่ทัพต้องไม่วางธง และเป็นขุนพลต้องไม่วางทวน มาในตอนนี้ผมจะได้อุปมาอุปไมยและเทียบเคียงต่อไป โดยจะพูดถึงสงครามการเมืองในปัจจุบัน ซึ่งจะแตกต่างจากสงครามประหัตประหารในสมัยโบราณ ข้อแตกต่างดังกล่าวมีอย่างน้อยสองประการได้แก่ ประการแรก สงครามประหัตประหารเป็นสงครามที่มุ่งทำลายล้างและฆ่าฟันฆ่าศึกเป็นสำคัญ แต่สงครามการเมืองนั้นมุ่งทำลายฐานที่มั่นทางอำนาจของฝ่ายตรงข้าม เพื่อสถาปนาระบอบการปกครองที่ฝ่ายตัวเองต้องการ ซึ่งโดยหลักแล้วก็มีอยู่สองแบบ คือระบอบการเมืองที่อิงอำนาจของกองทัพและระบบศาล ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นเผด็จการหรืออำมาตยาธิปไตย โดยไม่ผ่านการเลือกตั้ง หรือถึงแม้จะผ่านการเลือกตั้งก็ไม่ให้น้ำหนักอะไร กับอีกฝ่ายหนึ่งที่อิงอำนาจของประชาชน โดยต้องผ่านการเลือกตั้งของประชาชนและมีเป้าหมายคือสถาปนาระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง นั่นก็คือข้อแตกต่างในประการที่หนึ่ง ข้อแตกต่างในประการที่สอง เป้าหมายหรือที่เรียกว่าชัยชนะของแต่ละฝ่ายที่ต่อสู้กันในสงครามการเมืองที่ว่านี้ ไม่ได้มีอย่างเดียวเหมือนกับสงครามประหัตประหาร เพราะในสงครามประหัตประหารนั้นถ้าไม่ยึดเมืองได้ก็ป้องกันเมืองไว้ได้เพียงแค่นั้น แต่เป้าหมายหรือที่เรียกว่าชัยชนะของแต่ละฝ่ายที่ต่อสู้กันในสงครามการเมืองนั้น มีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ได้มีอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล หรือพูดง่ายๆคือเป็นรัฐบาลนั่นเองซึ่งเป้าหมายนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด คือต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเป็นรัฐบาล แต่เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งนั้นไม่เหมือนกัน กล่าวคือฝ่ายที่อิงอำนาจของกองทัพอ้างอิงสถาบันและระบบศาลนั้น นอกจากจะต้องการเป็นรัฐบาลแล้ว ยังคิดที่จะสถาปนาระบอบการปกครองที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่กองทัพ สถาบันและระบบศาลที่เรียกว่าเผด็จการอนุรักษ์นิยม หรือระบอบอำมาตยาธิปไตยอย่างเป็นการถาวรด้วย ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอิงอำนาจของประชาชนโดยผ่านการเลือกตั้งก็เช่นกัน คือนอกจากจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้แล้ว ยังต้องวางรากฐานและสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงและยั่งยืนโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางอีกด้วย และเมื่อพูดถึงการทำสงครามการเมืองที่มีปรัชญาวิธีคิดและเป้าหมายที่แตกต่างจากสงครามการรบประหัตประหารแบบในสมัยโบราณแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อไปคือการอุปมาอุปไมยว่า ฝ่ายที่อิงอำนาจประชาชนโดยผ่านกระบวนการการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนั้น ก็เทียบเคียงได้กับการมีแม่ทัพซึ่งจะต้องไม่วางธง และการมีขุนพลที่จะต้องไม่วางทวน จึงจะบรรลุเป้าหมายและได้รับชัยชนะในสงครามการเมือง ในทางกลับกัน ถ้าแม่ทัพต่างวางธงและขุนพลก็วางทวน ด้วยเห็นว่าได้เป็นรัฐบาลแล้ว คงไม่ต้องสู้อะไรต่อไป นอกจากจะทำให้รีพลฝ่ายประชาธิปไตยต้องหยุดชะงักหรือตกอยู่ในภาวะระส่ำระสายลังเล จะเดินหน้าก็ไม่มีใครนำ จะถอยหลังก็ชอกช้ำระกำใจแล้ว ยังทำให้เป้าหมายในการสร้างประชาธิปไตยถูกลบเลือนและต้องประสบกับความพ่ายแพ้ในที่สุดอีกด้วย ซึ่งถ้าเมื่อถึงเวลานั้นก็เชื่อแน่ว่าแม้แต่ความเป็นรัฐบาลก็จะรักษาไว้ไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ หลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฝ่ายขุนนางอำมาตย์สามารถยึดอำนาจได้และเป็นรัฐบาล โดยการตั้งองคมนตรีมาเป็นนายกรัฐมนตรี และตั้งประธานศาลฎีกามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อต้องการส่งสัญญาณให้คนไทยและชาวโลกได้เห็นว่ารัฐบาลนั้นได้รับการสนับสนุนทั้งจากสถาบันกองทัพและระบบศาล ก้าวต่อไปก็คือการสถาปนาระบอบการเมืองใหม่ที่อิงอำนาจของสถาบันกองทัพและระบบศาล โดยการสร้างกฎกติกาเป็นลายแทงการสืบทอดอำนาจ และการยึดครองอำนาจอย่างเป็นการถาวร ทั้งนี้ประกอบด้วยกลุ่มของกฎหมายสี่กลุ่ม ได้แก่ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองซึ่งมีค่าบังคับเท่ากับกฎหมายและบางฉบับก็มีค่าบังคับเท่ากับรัฐธรรมนูญด้วย ต่อจากนั้นก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามมาด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปิดท้ายด้วยบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านผู้ชมครับ ภายใต้กฎกติกาแบบมัดมือชก ที่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ลงสนามแข่งขันในสงครามการเมืองนี้ ถึงแม้ในที่สุดแล้วฝ่ายประชาธิปไตยจะได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง และได้จัดตั้งรัฐบาล แต่ก็เป็นชัยชนะและการได้จัดตั้งรัฐบาลที่อยู่ในท่ามกลางวงล้อมของศัตรู ซึ่งมีทั้งอำนาจและเขี้ยวเล็บ แถมยังมีกฎกติกาที่ไม่เป็นธรรมล้อมไว้ถึงสี่กลุ่ม จะว่าฝ่ายประชาธิปไตยได้รับชัยชนะแล้วบรรลุเป้าหมายแล้ว โดยมองเพียงแค่ว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วเท่านั้นคงไม่ได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า เป็นขุนพลต้องไม่วางทวนก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ